TMK28 Channel เล่าข่าวประจำวัน อาการหนัก แมนยูบุกพ่ายสเปอร์ส 0-1 หล่นที่ 15 ศึกพรีเมียร์ลีก ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์สพบแมนยูไนเต็ดที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เริ่มเกมมา 10 นาที ปีศาจแดง ได้ลุ้นก่อนแฮร์รี่แม็กไกววางบอลยาวให้รัสมุดฮอยลุนได้สบช่องยิงแต่กูเยโมวิคาริโอไม่พลาดเซฟไว้ได้ นาทีที่ 13 เจ้าบ้านขึ้นเกมทางซ้ายโซนฮึงมิน เปิดเข้าเขตโทษลูคัสเบิร์กวานยิงไปโดนองเดรโอนาน่าพุ่งปัดไว้ได้แต่จังหวะ2เจมส์แมดิสันปรีซ้ำตุงตาข่ายสเปอร์สนำ1-0 พร้อมหมดครึ่งแรก กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ 49 ไก่เดือยทอง ได้ลุ้นอีกครั้งมาติดแต่ละได้สับไก่แต่องเดรโอนาน่าล้มตัวรับเอาไว้ได้ นาทีที่ 58 ทีมเยือนเกือบได้ประตูตีเสมอดิเอโกดาโลพาบอลขึ้นทางขวาก่อนเปิดถึงอเลฮานโดรกานาโชเอาบอลลงแล้ว ยิงเร็วแต่กูเยโมวิคาริโอปัดไว้ได้ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมสเปอร์สเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ด1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญ ขยับรั้งที่ 12 ส่วนปีศาจแดงแพ้ 2 นัดติดต่อกัน ติดตามข่าวสารได้ที่ TMK28 Channel